อะไรกันคะพี่แขก
เรามาทำปุ๋ยหมักแบบง่ายเนาะก็เราใช้ขี้วัวตากแห้งแล้วนะคะ แล้วก็แกลบเวลาเราเทเราก็เทสลับ กันเทสลับกันเอาขี้วัวกับ แกลบ สมัครสลับกัน แล้วก็
ปริมาณเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ก็คือ3 ต่อ 1ค่ะ
อะไรคือสามอะไรคือหนึ่ง
คือ
กับแกลบอย่างละสามลำหนึ่ง
ใช่ ใช่ลำหนึ่ง
3 ต่อ 1
เดี๋ยว
เทขี้เทแกลบ
สลับไป
ต้องทำไว้กี่
ลง
เช้า
แกลบ
วันถึงจะใช้ได้คะพี่แขก
อันนี้ถ้าเราทำแล้วเราก็ แบบไม่ต้องรดน้ำก็คือเราอยู่กลางแจ้งอยู่แล้วเราก็สลับประมาณสัก7 วันก็มาเหมือนมาพลิกกองให้ กลับให้มันความร้อนมันออก แล้วมันประมาณ14 วันก็จะใช้ได้เราก็จะเอาไปโรยเวลาเราโรยที่ต้นไม้อะค่ะถ้าอย่างต้นใหญ่เงี้ยเราดูทรงพุ่มเนาะว่าใบมันไปแค่ไหนเราก็วน รอบๆเพราะว่ารากมันจะอยู่ตรงนั้นค่ะปลายรากมันอยู่ตรงนั้น ถ้าติดโคนแล้วรากมันจะกินกว่าจะได้กินนานอาจารย์จูน แล้วเราก็แปะตรงกลาง
รอ
รอแกบ
สบายดี
โอเค แล้วสุดท้ายก็ลำเหรอครับ
ค่ะสุดท้ายก็เป็นลำเนี่ยจะเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์เวลาถ้าเกิดว่าเรามีน้ำหมักหรืออะไรที่แบบว่านั่น เราก็เอามาโรยได้มันก็จะเร่งการย่อยสลายมากขึ้น มันหนักนิดนึง
โอ้มาช่วยหน่อยที่เนี่ยผู้ชายมันจะแน่น
โจน ไม่เป็นไรเพราะลำมันก็จะมีปลายข้าวซึ่งมันเป็น
หัวอาหาร
หัวอาหารอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวเราขยับไปตรงนี้หน่อย ปกติที่บ้านไม่ค่อยได้ทำเองมีผู้จัดการฟาร์ม
ที่ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่นั่นใช่ไหมน้ำแล้วเนี่ย
ไม่พามาด้วย ไม่ต้องค่ะ
ต้องเดี๋ยวให้น้ำค้างลง
วันนี้ตรงกับวันศุกร์ค่ะ
ขาย